อ่าครับ ตอนนี้เราจะไปสู่ร้านนารากรอบรูปนะครับ วันนี้ เรามีพิธีกรรับเชิญด้วยนะครับ มากันเลยครับ
ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่
เอาละครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาประมาณสองกิโลแล้วนะครับ
ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบ
เดี๋ยวเรา
ไปสุดขอบฟ้าไกล แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
เอาละครับ วันนี้เราได้มา ถึงร้านนารากรอบรูปแล้วนะครับ เราจะมาดูวิถีชีวิตของ การใช้ชีวิตประจำวันของคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็วันนี้เราได้เป็นเกียรติจากคุณโซเฟียนะครับ ได้มาเป็นพิธีกร วันนี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ พี่ครับไม่ทราบว่า จะมาทำกรอบรูปขนาดนี้
จะเอางบประมาณนั้นกี่บาท
ก็เอา
จะ มันมีจากสองร้อยจนถึงพันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อยแล้วกันครับ
เอาพันห้าร้อยเลยเหรอ่ะ
ครับผม
นี่จะไปรับได้เลยนะ
ได้
เดี๋ยวดูไหมดูไหม
หลังจากที่ทีมงานได้ตกลงราคาการทำกรอบรูปขั้นตอนต่อไป เลือกลายกรอบรูปที่ต้องการมีทั้งลายไทย ลายไม้เนื้อธรรมดา มีทั้งลายสวยงามหลากหลายขนาด ตั้งแต่ หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้ว และขนาดใหญ่ขึ้นไป แต่ต้องเลือกลวดลายให้เข้ากับขนาดรูปด้วย เพราะว่ากรอบรูปใหญ่แต่รูปเล็กก็จะดูไม่สวยนั่นเอง
วัดกว้างคูณยาวแล้วก็ไปตัดกับเครื่องฮะ
มุมเนี่ยจะต้องตัดให้ได้ตั้งถึง สี่สิบห้า องศา
ผมรถเต็ม
โดยนำมุมที่ได้มาประกอบกับทำการเย็บมุมครับ ก็จะได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม จากนั้นก็ขั้นตอนต่อไปครับนำกระจกมาตัด โดยการวางมีดเนี่ยตัดกระจกเนี่ยทำองศาให้ได้ สี่สิบห้า องศา หลังจากนั้นใช้แผ่นกระดานไม้วัดให้ได้ขนาดเท่ากับรูปแล้วทำการตัด นำกระดาษมาวางไว้เพื่อที่จะทากาวแล้วก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วถึงติดกระดาษได้
ก็วิธีคิดแบบง่ายๆ
เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของการทำกรอบรูปครับ
ถ้าลูกไหนสองตัว
ติดรูหูและหูแหวนนะครับ หูแหวนจะติดกึ่งกลางของขนาดโดยขอบขนาดบนรูปส่วนรูหูจะติดขอบบนของรูปครับ สิบห้า เซนติเมตรด้วยกันของทั้งสองข้าง
ฉันท้องฟ้าดูกว้างไกล ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มี
ก็เพื่อนๆได้ชักชมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันมาแล้วนะคะ ก็มีอะไรมากมายเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เข้าใจหรือต้องการที่จะสอบถามเกี่ยวกับการทำกรอบรูปให้มาสอบถามได้ที่หน้าพวกเราได้ ก็ ในวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะ
ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนะคำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
บ๊ายบาย